สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับจอมสตาร์ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กองเชียร์จากสี อะไรคะ
สีแดงค่ะ
มีความรู้สึกไงกับการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้
รู้สึกอยากเชียร์สีว้าย
โอ้ย ไปแล้ว เอา ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเป็นตัวแทนจากสำนักข่าวจอมสตาร์นะสะดุดข่าวสะดุดข่าวรายการนี้เราคุ้นเคยดีกันอยู่แล้ว เราจะทราบว่าคุณรอบรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลบ้างคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
อย่างเช่น
ว่าลูกบอลใช้กี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าในสนามเราต้องใช้ลูกบอลกี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และกี่ลูกล่ะคะ
สองลูกค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวแย่งกันนะคะ
อ๋อ แล้วคุณล่ะคะ
นักกีฬาที่หล่อๆนักกีฬาฟุตบอลที่หล่อ
เป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นมาก ค่ะ ต่อค่ะ
ๆก็นักกีฬาที่หล่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของไทยของนอกของนู่นของนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอทราบ
อ๋อ นี่คือเหตุผลของคุณนะคะ ที่ดูฟุตบอลแล้วก็ติดตามฟุตบอลมาตลอดก็คือนักกีฬาหล่อ เพื่อผู้ชาย ค่ะ เราขอหยุดการสัมภาษณ์ไว้แค่นี้สำหรับโรงเรียนสตรีล้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูผักบุ้งจอมสตาร์รู้สึกยังไงกับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
รู้สึกมันน่าลุ้นมากเลยนะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้าเราชนะนี่มันฮานะเว้ย มันฮานะ
ชนะแล้วฮามันตลกตรงไหนคะ
ก็ตลกตรงที่ชนะไง
โอเคค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ
ก็มันฮากันทุกคนเลยเนี่ย
ขอจบข่าวแค่นี้ โอ้ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เกมค่ะ ว่าค่ะ
ค่ะ เราจะมาถามความรู้สึกเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาของ สารพีเกมระหว่างสีม่วงกับสีแดงนะคะ ว่าอย่างไร
ก็สนุกดี
สนุกดี เชียร์สีไหนคะ
สีแดงค่ะ
เพราะอะไรคะ
สีแดงบราซิลค่ะ
เพราะอะไรคะ
ก็สีของเราเราก็ต้องเชียร์สีแดงสิคะ
เพราะมันเป็นสีของเราเองนะคะ เพราะเรามาสัมภาษณ์สีแดง ค่ะ แล้วบอลโลกอะไรอย่างนี้ อิงกระแสบอลโลกว่าไงคะ
ก็เชียร์บราซิลค่ะ ก็ เป็นทีมที่เก่งมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือ 8 ทีมแล้วใช่ไหม
บราซิลนี่อยู่ภาคไหนคะ
คะ
อยู่แถวแถวไหนบราซิล
อยู่ ยุโรป
ยุโรปจริงไม่จริงไม่รู้นะคะ ตอบไปเถอะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากรายการสะดุดข่าวนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของเรา เธอมีความสามารถในการเป่านกหวีดโดยการไม่ใช้นกหวีดได้ เธอจะทำอย่างไรคะ ถ้าเกิดสั่งให้เขาอยู่ทางซ้าย คุณจะทำยังไง หยุดขวา ถ้าคุณจะสั่งให้กล้องหยุด คุณจะทำยังไงคะ ต่อไปนี้ฟุตบอลลงสนามครึ่งหลังแล้ว สีแดงพบกับสีม่วงอีกครั้ง สังเกตไปทางข้างตรงกลาง คนในเสื้อสีเขียวเธอเท้าเอว เอามือปาดหน้า เดินไปเดินมาและมองย่า เริ่มแล้วครับ สีม่วงเคลียร์บอล เอ๊ะ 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 แย่งกันซะแล้ว โอ้ชนหัวไหล่ออกไม่ออก อ้าว พี่แขนลายรับ สีม่วง ส่งให้สีม่วง สีม่วงตีย้อนกลับ รับได้ รับได้ ออกไม่ออก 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 ออก สีม่วงทุ่ม เอาครับ เอาแล้วครับ คนเดียวชู โอ้ย โกเธอเก่งเหลือเกินครับ ศึกฟาดแข้งระหว่างสีม่วงกับสีแดงดูเดือดเลือดพล่าน เฮ้ย เฮ้อ ว้าว เตะ ออกไหม พี่ตัวเล็ก โอ้ย น่าเสียดาย ตัดอัดแข้ง โอ้ว้าวว้าวว้าว สีม่วงนำมาแล้ว บุกมาแล้ว บุกมาแล้ว อู้ลูกบอลลอดว่าแต่ลอดใต้หลังคาหรือเปล่า และแล้วมันก็ออก